หรือแจ้งวันรับชมนะครับแล้วโทร 02 451 1111 ชมกันต่อครับ
ไปร่วมสนับสนุนกันครับไปบนเวทีครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนายสนามมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินด้วยคุณพิเชษครับคุณกิตเชี่ยวสกุลนะครับ ผมนายสนามคนรุ่นใหม่ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับครอบครัวมีความสุขแล้วก็สร้างสรรค์ราชดำเนินให้สวยงามมั่นคงแบบนี้ครับรักษาอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยเอาไว้ครับ
ก็ทุกวันเสาร์นะครับติดตามชมครับศึก RWS ครับราชดำเนิน World Series
ครับ
อาจจะ3ยกบ้างครับ แล้วก็มี5ยกบ้างแต่ว่าอาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทย มาตรฐานกีฬามวยนั้นมีทุกรูปแบบครับ เอาละครับสลับการ์ดนิดนึง แม็กนัมมันต้องออกมาเป็นชุด ขวาครับ นาบด้วยขวาขวาขึ้นซ้าย มีเสียวครับ
แม่จังหวะเตะหลุดนะครับแม็กนัมนี่ครับเนี่ยครับซ้ายโดน
แม่
อ้าว
ตั้งครับเสียเหลี่ยม ทางด้านของสรรเพชรนะครับ ดูครับจังหวะ2ครับประเภทยอดฝีมือนะครับจากหนองคาย หยุดนานนะครับแต่ว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สายันยิมนะครับแล้วก็มาอยู่กับ กุ้ง เทรนเนอร์นะครับหรือคมเพชรลูกพระบาทอีก14 วันนะครับ2 สัปดาห์ ดูครับร่างกายจะกลับคืนมาไหมครับสำหรับอดีตแชมป์ของเรานะครับสรรเพชรเตะขวาไปทีครับแม่เกมชิงไหวยิงวิบเตะหลุดอีกแล้ว
ดึงตัวสวยนะครับจังหวะดึงของสรรเพชรแต่ว่ายังคืนแข้งไม่ได้ ครับอย่าจั่วล้มบ่อยครับความมั่นใจมันจะหายนะครับถ้าจั่วล้มบ่อยๆนะครับ พลังงานเป็นเรื่องสิ้นเปล่าไป ขยับแล้วแทงแหมยังไม่เข้าครับ เก๋าต่อเก๋าด้วยกันทั้งคู่นะครับ กลางเวทีขวาไปติดแข้งติดบัง โยกหลุดอุ้ยแม่ยังไม่โดนครับดึงหลบแล้วนะครับแม่ สมอง IQ พอๆกันครับกลางเวทีครับ บนผืนผ้าใบครับ อุปกรณ์ทวินสเปเชียลสนับสนุนครับช่วงแรกของเสียแก่ครับณรงค์ว่องประเสริฐการกวาดลงเสียบเสียบเอา แม่อย่างนี้ตีไม่ได้ครับอย่างนี้ตีไม่ได้แน่ครับคุณพิเชษ
ยกขาซ้ายขาขวายกกันขึ้นมาครับระหว่างขวา นี่คือการช่วงชิงจังหวะนะครับ ไล่แขนมาตี กรรมการรอแยกอยู่แล้วนะครับกระตุกนิดไม่ได้ครับ ตีได้ตีครับตีไม่ได้แยก
แม่เหลี่ยมของสรรเพชรนะครับ ประเภทจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ ดูครับ แม็กนัมครับซ้ายครับต้องสืบเข้าไปใกล้ๆแล้วครับเตะขวาไปอีกทีครับแม่เตะขวาเตะขวาครับเริ่มสนุกแล้วครับ ออกอาวุธได้ ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับแม็กนัม ดูครับแม็กนัมโอ้ยนี่ครับแม่เตะตัดล่างเสียหลักครับสรรเพชร มาเริ่มขุดบ่อล่อปลาแล้วโอ้ยโดนหมัดซ้ายครับเต็มๆเลยทีเดียว
โอ้ย แลกกันคนละช็อตครับ
สูตรครอบจักรวาลครับจะทานกับอะไรก็อร่อยใจกลางเมืองชลบุรียาเก๊กคู GK24 ครับบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับฟุกบะหมี่เกี๊ยวสนใจแฟรนไชส์095 552 2424 2724 คุณแจ็คกี้ครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้งัดล่างล้มลงไปครับลู่ตามลมครับขยับเดินถีบขวานำเท้าหลังแม็กนัมซ้าย ซ้ายแล้วคาครับสรรเพชรเบียดใน ดูครับเหลี่ยมครับตีลำบากนะครับประเภทเชิงจัดจ้านทั้งคู่นะครับ ยกขาซ้ายขาขวากันไว้ครับ จุดศูนย์ถ่วงดีครับดู ดูจังหวะนี้ครับเหน็บเบาๆก่อนครับต้องระวังลูกพลิกนะครับพลิกเหลี่ยม สรรเพชรลูดมาแทงด้วยซ้ายตี สองทีครับ แม็กนัมนี่ดูที่ปลายเท้าคู่ต่อสู้นะครับรอพลิกเหลี่ยม
ครับยืนแล้วย่อขาลงให้น้ำหนักตกลงที่ต้นขาทั้งสองข้างนะครับ แม่ น่องขาต้นขานี่ยังกระกบทอดน้ำปลาครับคุณเพชร โอ้โหขาแข้งนี่ใหญ่มัดกล้ามบึกเลยนะครับครับบนเวที น่าจะเห็นอะไรบ้างครับยกนี้ ความชัดเจนของทั้งคู่ ผัวนัวผัวพันตะลุมบอลพลิกมาตีได้ไหมเกาะเกาะเด้งเน็บเน็บเน็บไม่เจ็บครับกรรมการจิรศิลป์ ลากมากลางเวทีครับลากมากลางเวที
มาจังหวะของแม็กนัมนะครับไปลงล่างนะครับ เอา มาจังหวะแข้งขวาก็เตะขวาไปทีครับมาพยายามจะเกาะขึ้นสู้บนนะครับไปลงล่างอีกนะครับจังหวะเหน็บด้วยเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าขวานะครับ มาสรรเพชรนี่ จังหวะบุกเข้าไปครับโดนแข้งขวาแล้วโต้ขึ้นมาขวาทิ้ง นี่ครับเตะตะล่างไปทิ้งมาแม็กนัมครับอาศัยดึงแขนเข่าซ้ายครับต้องเร่งแล้วนะครับแม็กนัมนะครับไม่ใช่แม็กนัมกินแล้วมันอร่อยนะแม็กนัมต้องรัวเป็นชุด
ไม่ใช่ไอศครีมนะครับจะละลายในปากไม่ได้นะครับอาวุธมวยไทยเอาทีหน่อยทีหน่อยเดินหน่อยเติมแล้วอุ้ยเจอศอก จับแล้วรวบสับ แม่รัดปลายปีกอย่างนี้ล็อกสะพายแรงครับตีไม่ได้เรียกมา จะขยับแล้วครับแต่ว่าโดนดิสเบรกแบบนี้นะครับนี่ครับสรรเพชรโอ้ยโดนขวาลงนี้สวย ขวาคืนเกี่ยวแม่ อีกแล้วครับท่าน
แม่
แม่แก้คือทันควันเลยนะครับ นี่ครับซ้ายประเภทเชิญเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาไม่ได้ครับ ดูใน สรรเพชรเหน็บขวาไอ้ขวาครับแม็กนัมรับเยอะไปเปล่าครับแม็กนัม ต้องออกหน่อยครับข้างล่างบอกขวายาวขวายาวครับโอ้ยลูกนี้ หลุดแล้วโดนครับ ลงใน ขยับเปิดเกมเดินต่อครับสรรเพชร
แม่จังหวะสองสวยนะครับ ดูครับ แม็กนัมต้องพยายามขยับไหลสู้แล้วครับล็อกลัดมาจังหวะของสรรเพชรนะครับ ดูเกมครับบุกเข้าไปครับสรรเพชรจู่โจมขึ้นเข่าซ้ายโอ้โหเสียบเต็มมุมเลยทีเดียวนะครับ
กดไว้แล้วรูดลงมารูด ตีไม่ได้ครับจังหวะบิดกันอยู่ครับ กรรมการแยกออกมาครับ ขยับมาเดินเกมต่อ สรรเพชรขยับซ้ายแย่ไว้โดนขวาเอาขวาคืน ช่วงชิงจังหวะกันครับอ่ะไล่แขนนะครับดูใน ใครตีกันไม่ค่อยได้นะครับมวยคู่นี้วงในเพราะประเภทเหลี่ยมสูงทั้งคู่นะครับ
มาเกมชิงไหวชิงพริบนะครับมันต้องชัดเจนนะครับแข้งนะครับนี่ครับซ้ายครับสรรเพชร คุมไว้แล้วนะครับดูครับแข้งขวาทีนึงครับเอ้าแม่ตอนนี้แม็กนัมครับแข้งเข่าซ้ายครับ แม่จังหวะไปทำได้แค่แข้งเดียวนะครับแม่ต้องมีวินาทีทองนะครับ
ครับ
แม่ตอนนี้แม็กนัมตอนนี้ละลายในปากไปแล้วนะครับ
<laughs>
แม็กนัมนี่แต่ก่อนนี่เป็นมวยประเภทเชิงบูนะ
ครับ
โอ้บูดุดันครับเตะต่อยฟัน แม่ช่วงหลังๆนี่ มาเล่นจังหวะฝีมือครับ ไม่รู้ว่าร่างกายเริ่มจะเจ็บหรือเปล่านะครับ สรรเพชรขยับเดินมาถีบ แม็กนัมในจังหวะฝีมือยิงหมัดอ้าวดูใน ตีกันไม่ได้ครับมวยคู่นี้ กรรมการแยกออกมา เอาแล้วครับตอนนี้สรรเพชรไม่เข้าครับไล่แขนมา โอ้โหนี่ครับซ้ายคล้องบนแล้วครับ
มาเริ่มป้องแล้วนะครับสรรเพชร ส.สละชีพ กับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่ราชดำเนินนะครับ แม็กนัมต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้นะครับ พลังกำปั้นนะครับมาโอ้โหตอนต่อยวันนี่สาวเป็นชุดเลยทีเดียวครับ
ทำไมไม่ทำอย่างนั้นบ้างอ่ะ
มาต่อย 3ยกนี่โอ้โห
<laughs> จริงๆแล้วประเภทเจาะยางคว้ากระจกอยู่แล้วนะครับแม็กนัมนี่สไตล์ของเขานะครับ
ครับ
ฟอร์มเดิมของเขา ดูครับ เจอลูกพันเจอลูกล็อกยกออกมายกสุดท้ายนี่แม่ เหมือนอาการมันยอมครับคุณพิเชษทรงมันยอมใช่แล้วครับ
ในช่วงท้ายเกมนะครับ อัปเปอร์คัตขวานะครับ พยายามที่จะต่อยหมัดนะครับ ก็อย่าลืมครับย้ำอีกทีนะครับศึก Happy Birthday คุณสมหมายคุณเมตตานะครับ วันที่ 11 กันยายนที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง
โอ้ย
JKN 4 ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ไปลุ้นกันแล้วครับ หน้าจอตู้ก็ได้นะครับหรือมาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับมาร่วม ซึมซับบรรยากาศมวยไทยกลับมาแล้วครับ
ครับติดตามนะครับแฟนๆครับ ก็ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางครบวงจรครบองค์ประชุมครับทีมงานของคุณสมหมายสกุลเมตตา เหนือกลางใต้อีสานออกตกตอนนี้มวยเริ่มเรียนหลั่งไหลยังพอเหลือเวลาอีกประมาณสัก15นาทีเลี้ยวไปมุมน้ำเงินครับทางด้านของสรรเพชร ส.สละชีพครับ ลูกศิษย์ของนายกจำเริญสละชีพครับ ได้รับการชูมือ